ภาพกันนะคะว่าทำไมนะคะเนี่ยนะคะก็คือหลอดลมปกติของเด็กนะคะ ส่วนด้านขวาเนี่ยก็คือลักษณะของเด็กที่ติดเชื้อ RSV นะคะลงไปในหลอดลม จะเห็นว่าหลอดลมนะคะจะเกิดการอักเสบหดตัวสร้างเสมหะนะคะ หลังจากนั้นนะคะจะเห็นว่าหลอดลมส่วนล่างที่ติดอยู่กับถุงลมนะคะ ที่ใกล้เนื้อปอดเนี่ยมันก็จะมีภาวะอักเสบเช่นกัน แล้วก็บางอันเนี่ยพอหลอดลมมันหดตัวเนี่ยลมที่อยู่ในถุงลมมันก็ออกไม่ได้ถุงลมมันก็เลยโป่งขึ้นมาเป็นลูกโป่งนะคะ บางอันเนี่ยหลอดลมมันตีบแต่ลมก็เข้าไม่ได้ก็เลยทำให้เกิดการแฟบตัวของถุงลมนะคะ แล้วก็เชื้อนะคะมันก็จะสร้างเสมหะเข้าไปเห็นไหมคะ ตรงบริเวณหลอดลมถุงลม พอมีเสมหะเนี่ยเราถึงต้องใช้ยาพ่นขยายหลอดลมในการรักษา RSV นะคะ แล้วก็ใช้การเคาะปอดดูดเสมหะนะคะ แล้วก็ให้สารน้ำให้เพียงพอเพื่อให้เสมหะไม่เหนียวข้นนะคะ ดังนั้นนะคะ เด็กที่มีการติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนล่างนะคะ ไม่ว่าจะเกิดจากเชื้อ RSV หรือไม่นั้นนะคะ ก็จำเป็นจะต้องมีการพ่นยา